สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เรามา React MV Last
Last Night
ของน้องสมบัติ Treasure ค่ะ
ค่ะ
เป็นการเขาเรียกว่าปล่อย digital single มาช่วงปลายปีนี้นะคะ
Come back
ใช่เออเป็นการ comeback ปลายปี ซึ่ง วันนั้น
วันนั้น
ลุงหยางเขาก็เลย
ไหน
พ่อใหญ่
มีการมาแบบมา announcement แล้วเกี่ยวกับเรื่องสมบัติว่าเออมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะอะไร
เออ ใช
สั้นมา
อย่างนี้
่
กค่ะ
<laughs> ก็บอกว่าแบบมีการเปลี่ยน
ก็มี
leader แล้วก็เหมือนประมาณว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่
อืม
อาจจะไม่ได้ดุดันเท่ากับเพลงโปรโมทเพลงอื่นๆเช่นแบบว่าโบนาโบ
อื่น
โบนาคิงค
นาจิกจี
ๆจะเป็น
อง
นึงเออคิงคอง
แนวว่างั้น
ก็คือเขาบอกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่แนวเพลงที่เรากำลังจะมุ่งไปทำอัลบั้มตัวมินิอัลบั้มเดือนกุมภาแล้วก็กรกฎาสิงหาที่เป็น full album อยู่อะไรอย่างนี้
โอ้ยบอกยาวดีว่ะ
เออ
<laughs> โซเดน
leader ที่เปลี่ยนก็คือ
เป็นจุนกยูแล้วก็อาซฮี
อาซฮีค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันไกลให้เราพอทราบได้ว่า
จะเป็นแนวทางไหนเนี่ยหรอ
แต่ว่า เออเพลงเป็นแนวทางไหนใช่
เออ บวกกับโปสเตอร์ที่ออก
ใด
เนาะ
มา
ที่ปล่อยมา
ๆอืม
มันมีความพาสเทลอ่
ใช
Boyfriend
ะ
มีควา
่
Material
มเป็น
ความดุที่มีความพาสเทลอะค่ะ
สุด
ใช่
อ่า
เออ
เพลงน่าจะออกแนวแบบ
ๆมีป๊อปนะ
มีความร้อง
เอาร้องใช่
เน้นร้อง
ร้อง vocal เป็นแบบว่าฟังสบาย
เพลงฟังเพลง
ร้อง
สบายเออสบาย
ฟังเพลงฟังอะไร
เพลงฟัง
ใช่
แต่ก็เหมาะกับไว้สิ้นปีดีนะ
อืมเนาะสิ้นปีเขาชอบแบบเพลงฟังเพลงแบบว่าสบายสบายเย็นๆอะไรแบบนี้
เขาเคยมีแบบแถลงเปลี่ยน
เนาะ
leader อะไรอย่างงี้กันบ้างว่าในวงการเคป๊อปเคยไหม
เออเดี๋ยวไม่เนี่ย
หรือนี่ก็แบบใหม่
เออหรือนี่หรือนี่ก็ติ่งที่หลัง
อันนี้แบบใหม่คือจะเปลี่ยนทุกๆ2 ปีด้วย
แบบใหม่
เออนี่จะเป็น2-3 ปีใช่
เลิศก็ดีนะมันเป็นอะไรที่สนุกดี
เพราะเขา บอกว่าเพราะเรามีหลายคนไงก็เลย
สำหรับนี่
เออก็ผัดกันเป็น
เปลี่ยนไป
น่ารักนะฉันเห็น
เออ
อืม
แบบว่าเหมือนแฟนคลับอะทูเมเขาก็แบบว่าเหมือนไปดูคลิปก่อนหน้าเนี้ยมันมีการหินมาแล้ว
อือฮึ อ๋อเห
หรอ
อ๋อเหรอ
รอ
ว่าแบบว่า
คลิปไหนวะ
เพราะว่าเขาเหมือนอาซาฮีต้องพูดปิดอะปกติพี่จีฮุนจะเป็นคนพูด
อ่าฮะ อ๋
แล้ว
คลิปไหนวะ
อ
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วพี่จีฮุนก็สักแบบเหมือนบอกอาซาฮีแบบสะกิดเงี้ยให้อาซาฮี
อ
ว่า
พูด
อ๋
สิ
เอื
อ
ม
อให้ฝึกเพราะหนุ่ม introvert สองคนของเรากลายมาเป็น
อ๋อ
เออ
leader งงมาล่ะ
เขาน่าจะคุยกันมา
เออ
จริงพวกนี้มันอาจจะต้องเตรียมตัวมาเป็นแบบ
ใช
นา
่
หนึ่งปีครึ่งปีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
นแล้วล่ะอืม
อืมก็ได้ว่า
อืม
เออ
มันเป็นการฝึก
ก็ถือว่าให้พี่ซอกกับพี่จีฮุนปามาเขาพักบ้าง
เปลี่ยนโพพัก
พักบ้าง
อืมประมาณพักอืม
ปามาพัก
ให้อยู่แถวสอง
อืม
เป็นแถวสองแล้ว
เขาโปสเตอร์เขาใส่เลยมีใคร
อืม
อ๋อเมื่อ
เขียนบ้างใคร compose บ้าง
อ่าเล่าสิ
เออเออเออ
อาซาฮีเขียนเนื้อนะอาซาฮีพี่ซอก
อืม
อืม
โยชิฮารุโตะแล้วก็แน่นอนค่ะ
อย่างฮยอนซอกค่ะ
เออ
<laughs> อย่างฮยอนซอกไม่ใช่
เออ
เออ
เออแล้วก็โอเค
แค่นั้นแหละที่อยากจะบอก
<laughs> ก็แบบเป็นทีมงานไปจีอะไรจาเรตลีก็ยังทำใช่ไหมเออ
ฉันเลย
เจ้าเดิม
เพื่อนพี่ของเราเอง
เออ ที่เราคุ้นเคยป่ะไป
ดูสิ
เริ่ม
ดูกัน
เพชรเอ้ย
อุ้ยหล่ออ่ะ
ดาวตก
เอาไม่ใช่เพชรเหรอ
เดี๋ยวต้อง
เพชรเหรอหรือเพชรตก
เพชรเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยใครสะพายกีตาร์
อุ้ยอุ้ย
น่าจะตกป่ะเพราะมันเสื้อยีนเหมือนกัน
คือแล้วก็แบบไปเล่นน้ำสงกรานต์
เธอสมบัติกับแบบทุ่งหญ้า
จริง น้องไม่อยู่ในกล่องแล้วอ่ะ
เพลงก็ไม่
เออน้องออก
โอ
ได้แบบช้าขนา
มาจากทุ่งหญ้า
้
ดนั้นนี่ว่า
บ้างแล้วอ่ะ
มันไม่บีดอยู่วาย
ภาพ
วาย
เออ
ว่า
วาย
นี่ปูหรอ
เดอร์สองคน
วายอุ้ย
วิโลก
เลย
อุ้ยใส่น่ารัก
เห็นน่ารัก
โอ
ใจอ่ะ
้
โอ้โห หล่อมาก
โหมัว
โอ้
เด็กโต
ทองตัวเด็ก
อุ้ยดูยองน่ารักมากเลยอะผมยาว
เห็นแค่
เสียง
ป้า
อ๋อพี่จีฮุน
หล่อมาก
มาเต้น
อุ้ย
วายอุ้ยอุ้ย
น่ารักมากเลยอะ
อุ้ยอุ้ยขยิบตาทำไม
โซหวาน
อุ้ย
โอ้ยฉันปุยปุยอ่ะเขาหวานอ่ะ
อ้า
หวานขึ้นอ่ะ
แกญี่ปุ่นหลงอีกไปอิง
โอ้
อุ้ยโซน่า
น่ารักอ่ะ
อุ้ยดูเชียว
โอ้โอ้
เอา กีตาร์
อ้าย
จุนน่ารักอ่ะ
มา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 ว้ายมาแล้วมาแล้ว
ว้า อุ้ย
มาแล้ว
อยู่บนรถกระบะ
กระบะด้วยอุ้ย
อยู่กับรถกระบะว่ะพี่นุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แต่เราไม่ได้อยู่กับรถสปอร์ตแล้วอะ
ว้าย
เพิ่งเห็นพี่ซอกอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ว้าย
อุ้ยแต่ละเพิ่งเห็นพี่ซอก
โอ้
โอ้
โยชิ
ไม่ใช่คนแล้วนะ
คนนี้
โอ้ยเขาจะเป็นเราเบียวให้แล้ว ว้าย โอ้โห
อุ้ยท้องฟ้าจริงอะภูมิใจว่ะ
ใช่ไหม
โอ
มันคือภาพจริงที่อยู่ข้างนอก
้
โอ้โ
อ่ะ
จริง
หใจยอง คนเหมือนการ์ตูนเลยอ่ะ
เออ
อืม เพลงเพอมากเลยอ่ะ
เออเพลงเพอจริง
เออ
อืมอืม
โยชิหล่ออ่ะ
มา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 อ้า
เฮ้ยแต่เขาก็ยังมีท่อนความที่เป็นสมบัติอยู่
หนอเท่ๆอ่ะ
โอ้ย
อ๋อน้องได้อยู่กับยอด
โอ้
ไหนอะ
ย่าน้องได้ออกมาวิ่งที่ย่า
อ้า
มาแค่นั้นแหละ
เอาปั่นจักรยานขับรถไปด้วยกัน
มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ
มีสองแก๊งแก๊งปั่นจ้ะ จัด
มันมีแก๊งกลางวันแก๊งกลางคืน
ว้าย
โอ้ย
มุ้ยเขาเห็นด้วย
อุ้ยต้องรอ
เฮ้ยมูฉันเมื่อกี้น่ารัก
อ๋อมุ้ยออกมาตอนนักเรียน
โอ้โห
อุ้ยซอกน่ารักมาก
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานมาหากัน
อ่า
จุดโพไม่เสียชื่อ
มาจุดพลุกัน
โอ
ช้อบมาก
ที่บ้านกลางทุ่งครับ
ว้ายหล่อจัง อุ้ยเมื่อกี้มันหล่อมากอะ เมื่อกี้เขาหล่อมาก
ฮารุโตะหล่ออะ
เมื่อกี้ที่ใส่แว่นน่ะ
อ๋อปกเปิกก็เลยเป็นแบบไฟ
อุ้ยเพลงมันยิ้มยิ้มอ่ะ
โอ
ไฟอีกแล้ว
โอ้ย
้ย
หล่อ
เพลงเพออ่
จริงเพลงเพออ่ะ
จร
อุ้ยเพ
ิ
ะ
ลง
จริง
ง
เพออ่ะ
เนี่ย
อุ้ยฉันชอบเพลงอย่างนี้
เพลงเพอจริงอ่ะ
มันอุ่นใจ
แบบช่วงเหมือนมันเป็นช่วงสมัย
อ๋อ
ฉันนึกถึงบิ๊กแบงเลยอ่ะ
เออมันจะมีใช่
เพลงเหรอ
แบบ
มันจะมี
บิ๊ก
ช่วง
ชื่อเขา
แบ
ของเพลงแรกๆอ่ะ
ง
It must be crazy
ใช่มันไม่
ชื่อ
ฉันนี่
อะไรเออ
อ่าใช
กำลังจะพูดอยู่ว่า
นี่ชอบ่นี่ชอบเพลงแบบนี้นี่ชอบเพลงนั้นน่ะ
กำลังจะเพราะว่าเป็นจุนกยูทำนั่นแหละ
อ่
เออแล้วก็อย่างเงี้
คือ
า
ย
นี่กำลังจะพูดว่า
อาซาฮี
เออเราว่าเหมือนสมบัติอะย้อนไปเป็นช่วงแรกที่โตแล้วเพราะรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนแบบเขาเอา boyfriend material กลับมา
กลับมา
อืม
มา
ใช
เพราะว่า
อืมอืม
เออ
ตอนแรกสมบัติแบบก็อย่างที่รู้แล้วก็แบบน้องไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องไม่ได้เป็น
อืม่
อืม
ชุดเซ็ต
อืม
อืม
แต่อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นเด็กหนุ่มเป็นแฟนหนุ่มจ้ะ
แฟนหนุ่มสุดๆอัน
อืม
แต่ที่บอกว่าที่นึกถึงของเพลงของ
เนี้ย
Big Bang นึกถึงมันมีเพลงหนึ่งที่แบบว่าที่เราว่ายองนะก็อันหรือว่าเพลงนั้นของ GD วะมันมีแบบมีไวนั้นอะเพราะ
อ่า
มันมีสไตล์ตึกอยู
ท่อนท่อน ใช่ท่อนท่อ่นที่โยชิและบาเรารู้สึกเหมือน
มัน
GD มาก
ใช่นี่มันเป็นสไตล์ตึกดำอยู่เหมือนเดิม
มีแบบการเปลี่ยนไปแต่สุดท้ายก็มันก็มีลายเซ็นที่เป็นลายเซ็นตึกแล้วก็เป็นลายเซ็นของน้องอยู่นะที่เป็นท่อนบางท่อนที่แบบเออเราแบบเออนี่ก็อ้อมดูเป็นเพลง
ใช่ อืม
คุณจักรยาน
สมบัติอยู่
น่ารักว่ะ
น่ารัก
น่ารักแต่ว่าสิ่งที่ชอบก็คือ
จริง
MV นะ
ใช่
ที่แบบรู้สึกต่างไป
โอ้
ใช่
ไอหนุ่มรถกระบะ
ไอ้หนุ่มจักรยาน
ใช่
ไอหนุ่มจักรยานอ่ะ
โหฮารุโตะคนหล่อเลย ชิบหาย
หล่อมากท้องฟ้า
ไอหนุ่มรถวินเทจอ่ะโอ
กว้างๆ
้ แสงธรรมชาติ
จริง
พี่ซอกพี่ซอกกลับมาเหมือนตอน
น่ารัก
มีหน้าเห
ใช
อันเนี้ยแหละ
รอพี่ซอฟถึง่แบบ
จิกจินอะ
tone down ลงปะวะเพราะแบบจะไม่
เออ ใช่
น่ารัก
แรงมากเท่าคิง
เหมือนตอนจิกจิน
เออ
คองคิงคองอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่ต้องทรงเครื่องใหญ่ไง
ไม่อันนี้เหมือนแบบ
เออ
เออ
ด้วยเสื้อผ้าทุกคนมันก็ดูเหมือนกลับมาดู simple อ่ะ
อื
ใช่
อืม
ม
เนี่ย
ซึ่งมันน่ารักนะ
น่ารัก
หล่อนะ
เซตดาดฟ้า
หล่อ
ผมก็ไม่ได้แบบเซ็ตเยอะอะ
ลิลลี่ข้าวสาร
เดี๋ยวฮะ ปุ๊บปุ๊บ
อะ choreograph ก็ยังมีความเป็นสมบัติ
สมบัติ
ปล่อยสี
อยู่การ
อืม
อืม
เข้าออกแบบยุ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 บออกย่อๆ
คือเซตดาดฟ้านี่คือแบบให้แฟนแต่งแบบนี้ได้แต่ละแบบเป็นนี้เลยอะ
ใช่แต่ละวันไปเลยถ้าเรามี
เนี่ย
อืม
แฟน
เนาะดูเป็นแบบป๊อปเสื้อผ้าได้เลยเนาะผู้ชายอะเนาะ
ใจทั้งหมดสุดโต่ง
จริง
ดี
ใช่ป่ะ
น่ารักน่า
จริง
วายญี่ปุ่นอยู่เนาะอย่างที่บอกเนาะ
รัก เออว่ะญี่ปุ่นเขาแบบ
จะบอกว่าญี่ปุ่นก็ยิ่ง love เข้าไปอีก
เธอแล้วเธอจะเล่นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นอีกกี่หลายรอบอะถ้างั้นอะ
จาก 21 รอบก็เพิ่มเป็น22
โอ้โห
อย่างเงี้ยเขาจะ
อืม
world tour ไงใช่ไหมคะนี
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เขาจะเวิ่ร์ดเขาจะเริ่มประมาณเออเขาไม่ได้บอกว่าจะเริ่มประมาณไหนเอ๊ะตุลาปะวะเออถ้าจำไม่ผิดน่าจะบอกว่าเริ่มประมาณเดือนตุลาปีหน้า
ปีหน้า
อืม
แต่ปีหน้าจะมีทัวร์จริงอืม
เพลงไว้แบบเนี้ยแล้วแบบมันก็มีไวที่ดุด้วยมันจะทำให้แบบคอนมันสนุกขึ้นอะ
สนุ
ใช
ก
นี่ก็
ก็เลยแบบ
่
มันมี
ผสม
ไม่
ช่วงแบบหนึ่ง
ใช
ผสม
สองสาม่สี่ที่แบบ
เพราะว่าเวลาสมบัติโชว์เพลงดุๆก็สนุกมาก
อื
เออพอเพลงน่ารัก
ม
อืม
แบบเพิ่มขึ้น
เนี่ยฝากถ้าไหนๆอย่างเขาก็ชอบดูของเราแล้วอ่ะเป็นแบบอื้มอะไรเงี้ย
อืม
<laughs>
ก็มาอีกได้
เรามาใจเรา
ถ้าเออทำขึ้นมาอีกดิ
เออเป็นแบบอื้มอ่ะทำมา
ทำไร
สัตว์
อีกดี
ฉันน่ะชอบอื้มกระจิกจินค่ะ
อ๋อ
เออ
เออ
อย่างค่ะ
เพลงอื้มเป็นเพลงที่ในคอนเสิร์ตจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงกรี๊ด
กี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 
ใช่
ใช่ มิ้วไม่ก็ได้จริงๆแล้วอะไม่ต้องร้อง
อีเวนต์แบบ อีเวนต์แบบดูมาดูในคลิปโทรศัพท์ก็อ่ะ
ไหนไหนอยากก็ดูแล้ว
ดูภาพเอา
เออไหนๆอยากก็ดูแล้วก็ฝากไปนะคะเพลงนี้ก็น่ารักนะคะ
เพลงนี้น่ารักนะคะเพราะ
อืมเออ
เพลงเพอเพลงเพอ
อยาก
ใช
ใช่อยาก่รอดู
เออเพลงพอนะเนี่ย
เพลงเพอเพลงเพอเพลงเพอ
อัลบั้มเลย
จาเรนลีก็ทำดีนะ เพื่อนรักเรา
เออ
เออดีอ่ะ
ทับใจทับใจทับใจ
เออ
ใช่
เป็นแบบความฝันวัยรุ่น
เออวิ่ง
อืม
แฟนหนุ่มที่ออกไป
วิ่ง
เออดูแล้วอยากไปเที่ยวอ่ะ
วิ่งตามชนบทเที่ยวไหนโคราชไง
อืมดูแล้วอยากไป <laughs> ดูแล้วแบบอยากแบบไปแบบเที่ยว
เขาใหญ่วิ่ง
ปลายปีอะไร
ไปดูดาว
เขาใหญ่
อย่างเงี้ย
กับ
อย่างเงี้ยเหรอ
เขา
เอออะไรอย่าง
ผู้ชาย
ยายเขาย
เงี้ยรับลมรับ
ดูดาวกับ
า
ลม
ผู้ชาย
ย
แล้วฮารุโตะอยู่กับรถกระบะรถมาก
อุ้ย
เนาะอยากพาไปเที่ยว
ก็รถกระบะ
มันแบบมันรู้สึกพิเศษกับเขาอ่ะมันรู้สึก
สงกรานต์
มันแบบมัน
ว่าแบบ
กระบะเขาไม่มีแคปด้วยนะนั่งได้สอง
เออ
เออจริง
คน
โบก็คือเป็นสุดท้ายเลยลูก
แย่แย่
ถ้าดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Trasher Bangkok แล้วก็ตามทุกช่องทางที่ Trasher มีเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ